ขี่มอไซค์ออกมานี่ ไอ้พวกขาย ปาท่องโก๋ แนมนำแนมนำยุบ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 จะเอาหยังกัน
ฮะ แนวน้ำแหง
จัก ผู้เทือก็เสียนไปแตะเช้าบนตัวเบิ่งเด้ บ่ทันได้แต่งตัวอยู่เนาะใส่ชุดนอน สิสงสัยว่าไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้สิบาท
จากเส้นทางคลองห้าธัญบุรี ข้ามคลองห้าไปตลาดไทย คลองห้าคลองสี่คลองสาม คลองสอง ตลาดไทยอยู่คลองสอง
อนุรักษ์ไดโนเสาร์แต่รถคันนี้
ไป
นั่นน่ะ
ฮะ
เนี่ยคันนี้ อนุรักษ์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยู่ก้นก้น
อ๋อ โอ้ยรถเก่าเฮ็ดเป็นตัวทีบละ
คล้ายๆแท็กซี่เก่านะ แท็กซี่แบบ
โตโยต้ามันก็เฮ็ดแท็กซี่อยู่แล้วหลังข้างสิ ไผสิไปเฮ็ดเป็นรถเก๋งนี่
สีกับแมน สีกับแท็กซี่แท็กซี่สีส้มอย่างประมาณนั้น เออขายเนี่ยนะ นั่นน่ะ
เนี่ยกระท่อมเต็มไปเบิดเห็นบ่ล่ะ
ต้นกระท่อม ถือก็ซื้อไว้ปลูก
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คลองหลวง
เฮ้ยเพิ่นบ่หันไปเบิ่ง เพิ่นเบิ่งหนทางพุ่นละอันนี้เขาขายหยังหอยอีกว่านี่
หอยแครง
โอ้ หอยแครงกับหอยทางด้วยนะ
นั่นละหอยข้าง กิโลนึงได้หน่อยๆนึงเปลือกมันใหญ่
อู้หนัก เคยไปงมอยู่ระยอง หอยคางไว้แต่อันใหญ่ๆ มันก็คล้ายๆหอยแครงแหละแต่ว่ามันกินยากกว่าหอยแครง มันแกะยาก
เหนียว เหนียวซ้ำกับหอยกาบที่เฮางมอยู่น้ำห้วยน้ำคลอง น้ำหน้าห้วยน้ำหน้าแท้เก่า
เออพวกเคอรี่
เอาล่าโมกขึ้นหลายแถวอยู่
มันคือจอดกัน
จอดกินข้าวอีกแล้วนี่เขาก็กินข้าวกันนี่
แสดงว่าบอกว่ามันก็ไปกินข้าวเลย
กำลังจะข้ามมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์ข้ามจากคลองห้าไปคลองสี่ นี่สงสัยนี่เขาเฮ็ดที่หยังซะนี่
จังว่า เฮ็ดก็ยังประตูระบายน้ำมันเป็นทางบ่มี มันปากอันทางนั้นบ่มีน้ำเด้
สิขี่มอไซค์เข้าไปเบิ่งจักมือนี่นี่
เขาให้เข้าอยู่อ่ะ
ว่าบ่เข้าขอเข้ารถแล้ว โอ้ไอ้อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ เขาเอิ้นเส้นอิหยังเกาะ
กาญจนาภิเษก
เขาเอิ้นเส้นหยังวะ
ใส่ อิหยังเกาะอิหยังเกาะจะถามอิหยัง
เส้นไหมเส้นไหมบักนนท์มักกิน
จัก สายไหม เออเส้นไหมเส้นไหม
นี่คือ
เส้นไหมมันกินมาได้เด้สายไหมยังกินได้
มอเตอร์เวย์โอ้ยถ่ายบ่เห็นเลยแสงสะท้อน
เห็นน่ะมันก็เห็นอยู่นะ
บ่เห็นเลย
ตัวเจ้าของมันบ่เห็นนะ
บ่แล้ว มอเตอร์เวย์ ไป ออกวังน้อย ทะลุบางปะอินวังน้อย เลี้ยวขวาไปก็เป็นขนส่งปทุมธานี โอ้อยู่ในเขตเมืองนี่ตัวนี้ไหม มีแต่4 นาทีละ5 นาทีปิดคลิป ตอนนี้อยู่เส้นทางบน ระหว่างคลอง4จะไปคลอง3ขวามือก็จะเป็น วัดพระธรรมกาย ตอนนี้โทรศัพท์ผมมีคลิปเลย ลบออกเบิดล่ะ
เอาเป็นหยัง
ล่างเครื่องซินี่ละ มันเต็มไว้หลาย
โอ้ยจะเฮ็ดอิหยังเนาะมื้อเจ้าอันโพดอันนั้นอันนี้ทั้งไอ้ของกรมราชทัณฑ์อันไล่กลุ่มน่ะ ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมามันก็เต็ม
ข้ามคลอง4มุ่งเข้าคลอง3วัดพระธรรมกายระบาดในขวามือ
ที่ว่างๆมื้อนี้เขาปลูกอิหยังวะเนี่ย
เขาทางออกมันสิ
เฮือนหลังอันบางงาม
เป็นตะเบิงหน่อยเด้
อ้าวบ่ได้เติมน้ำมันนี่หว่า
ไปยังคือบ่เติมหน่อย
ลืมมันอีกปั๊มนึงข้างหน้าแม่นบอกนี่กับเขาข้างทางนี่เยอะแยะเนี่ย
บ่ซื้อ
คลองสี่ระหว่างคลองห้าบ่แนะนำเพิ่น
แนะนำไผ
แนะนำในคลิปอ่ะ
โอ้ยแนะนำคนเบิ่งก็ประมาณบ่เกิน12คน
เอาเพิ่นหาเพิ่นมามันก็เป็นประโยชน์ตัว ไอ้ส้มตำวิเชียรไอ้ไก่ย่างวิเชียรเยอะแยะเลยตัวละ100
เนี่ยอยู่ช่วงคลอง3นี่ ก็สิมี
ส้มตำวิเชียรเอ้ยไก่ย่างวิเชียร
ไอ้ ไก่ย่างปูปลาร้า ส้มตำวิเชียรบุรี นี่ซื้อดินก็มาซื้อคลองสามนี่
ได้ตัวละร้อย
นี่น่าสแตนเลสแต่ว่าขายแพงขนาด ขนาดมือสอง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันสิสากเด้อของมันสิสากเด้อเอามันขึ้นมา
มานี่มามานี่มามานี่มา
สากกับเอาอันนั้นขึ้นมันเหิดปิดคลิปก่อน
เดี๋ยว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 โอ้
เอา หายใจเอาตัวหายใจบ่ออก